ต้นที่ออกลูกเป็นไข่ เราจะต้องมีมังกรทางเข้าหน้าบ้าน
จะรอดพ้นเข้าไปไม่ได้
เหมือนพญานาคเลย ไม่ต้องรู้พิกัด ไม่ต้องรู้ว่าเราอยู่ไหน เงียบๆไว้ก็พอ ตรงนี้ อ่ะ เริ่มต้นที่อันนี้ก็ได้ค่ะ นี่คือ
อันนี้เรียกภาษาบ้านเราเรียก บ้านตะขาบ
ตะขาบ
เออ แต่เรียกภาษา ภาษาตลาด เขาเรียกบันไดสวรรค์
บันไดสวรรค์ มันเป็นยาด้วยหรือเปล่าอันเนี้ย
ค่ะ เป็นยาด้วย
อันนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
อย่างตะขาบกัดก็หักปุ๊บ แล้วก็เอา
ยางมัน
ยางไปทาทา
อืม
หายปุ๊บ
หายปุ๊บเลย
เลย
นี่ก็จะเป็นกวักเหมือนเดิม
มรกต
กวักมรกต แล้วก็อันนี้เป็นโป๊ยเซียน
โป๊ยเซียน
ทำไมต้องเอามาตั้งหน้าบ้านด้วยคะ อันนี้เป็นความเชื่ออะไรไหม
เอามาตั้ง ก็โป๊ยเซียน โป๊ยเซียนเนี่ยเขารักษา
คุ้มครองใช่ไหม
รักษาคุ้มครองบ้าน
อ๋อ เหมือนป้องกันก่อนใช่ไหม
แล้วก็มีต้นสน
ตัวไหนต้นสน
ต้นสน
ตัวนี้
มีทั้งสองข้าง
อ้าว มันทำไมไม่เหมือนกันนะ
กุศลก็เหมือน เหมือนการกุศลทำอะไรอย่างนี้
อ๋อ แล้วไข่นี่คือ
<laughs>
ไข่นี่คือ
ไข่นี่คือเสริม
อ๋อ เสริม
เพิ่มแคลเซียมให้กับต้นไม้
<laughs> เพิ่มแคลเซียมด้วย ไปเอามา มาดูฝั่งนี้ให้จบฮะ ฝั่งนี้
อันนี้คือเล็บครุฑ
โอ้เดินเร็วเกิน อันนี้เล็บคุด
เล็บครุฑ
ช่วยเรื่อง
ช่วยเรื่อง เวลาสิ่งไม่ดีมา อื
อืม เพราะเป็นคุด
ม ใช่ เขาเป็นครุฑ
โอ้
เขาจะรอดพ้นเข้าไปไม่ได้
นี่
อืม
ไม้มงคลเหมือนกัน อันนี้ก็มงคล
ใช่
กะเพรา <laughs> อ่ะ
เรา
ได้กับข้าวเย็นแล้วตอนนี้ โอเค
อืม
อันนี้ก็คือ
ออกทรัพย์
เหมือนเดิมกรอบซับ เนาะ แล้วก็ อุ้ย ต่อไปนี้สวย
นี่ไม่รู้เขาชื่ออะไร
สวย
สีดำๆ ไม่รู้เหมือนกัน
ใบมันเป็นแบบสีดำเลย อ่า ต่อไปตรงนี้ อันนี้คือ
อันนี้คือ ไม่รู้ชื่อเขา
จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้ มันเยอะเกิน
ไม่เป็นไร Google อีกแล้ว
รวยไม่เลิก
รวยไม่เลิกนะ
เป็นดอกทั้งปีก็รวยทั้งปี เห็นไหม
ว้าวแต่ดูดูดอกนะ
เห็นไหม
ตึงตึง
อืม
ตรึง ตรึง ตรึงตรึง
เห็นไหม มีทุกดอกเลยมีทุกกระถางเลยของยายลอน
โอ้โห มีทุกกระถางตรึง
อันนี้สนสามสี
อันนี้เป็นสนสามสี
อืม
ตรึง
สวยงาม
แล้วก็แถมอันนี้ด้วย แบบทางเข้าเลย
กระดุมทอง
กระดุมทองตัวเล็กๆอยู่ข้างล่าง
กระดุมทองปลูกง่ายมาก อันนี้กระเป๋าทอง
แล้วก็อันนี้โอ้โห แบบ
ไม่ใช่กระเป๋าเงินนะกระเป๋าทอง
ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยเต็ม
ใช่
เต็มลานตรงนี้แล้วก็ลามไปที่
สวยงาม เยอะแยะเลย
ตรงนั้นด้วย สวยมาก
สวยงามมาก
แล้วก็มีอันนี้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ เอ้ย อันนี้
ภูด่าง
ภูด่างสวย
สวยงาม
อันนี้เราเห็นแบบว่าที่บ้าน ที่กรุงเทพใช่ไหมเขาเอาขึ้นแบบ
อืม ใช่
เสาอะ อย่างสวยเลย
อืม
แล้วใบใหญ่มาก นี่ สวย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
ตัวไหน
ตัวนี้
อะไรนะ เพชรฉลูกัน
เพชรฉลูกัน
อืม
นะ แล้วก็ข้างในมีกล้วยไม้
อืม
สวยมาก แล้วอันนี้แอบซ่อน เป็นกระบองเพชร ตัวเล็ก
สวยๆงาม
ๆ นี่ ไม่พอนะ มีพริกด้วย ตรึงบ้านกินได้นะทุกคน ต่อไป โอ้ อันนี้คือ ดูสิ
อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันชื่ออะไร
แบบว่า สวยมากเลย ก็จะมีฝั่งนี้ อันนี้ก็กินได้
กินได้
<laughs>
อันนี้
อันนี้คือ
คือ อะไรนะ โอ้ยลืมละ
อืม Google <laughs>
กวัก
ดูดิใบมันแบบเป็นสีด่าง
กวักเงินหรืออะไร เงินเงินนี่แหละ
ๆ กวักเงินแล้วก็หอม
อืม
โอ้อันนี้
อันนี้เล็บคุดเล็ก
เล็บคุดเล็ก
อืม
อ่า
อันนี้ก็สวยแต่ไม่รู้ก็ไม่จำไม่ได้อีกแล้ว
ฝั่งนี้ โอ้ ฝั่งนี้เป็นพุ่มอย่างสวยเลย ใหญ่มากดูดิ
สีฟ้าจะไม่ฟ้าไม่สีม่วงก็ไม่ม่วง
ใช่มันแบบ
หนูเป็นสีอะไร สวย สวยงามมาก
มันเป็นแบบสีสับสนหน่อย จะฟ้าก็ไม่ฟ้า จะม่วงก็ไม่ม่วงใช่ไหม <laughs> อันนี้เป็น
สวยเลย
มีเยอะเลย ตรึง ตรึง แล้วก็ตรึง
อันนี้เป็นว่านที่ดีมากนะหญ้าปักกิ่ง
อันนี้ช่วยเรื่องอะไรคะเนี่ย
ช่วยเรื่องแผลฝีหนองนี่เวลาปวดฟันฟันเป็นหนองเนี่ยเอาไปเคี้ยว
อืม
ดีมาก
นี่เป็น
ต้านมะเร็งด้วย
ว้าว สมุนไพร ครบ ประโยชน์ครบ
อันนี้เม็ดข้าวกวนอิม
ชึบ
หนูเรียกอะไรนะหินกุหลาบ
หินหินกุหลาบ เออ มันก็เหมือนแบบนั้นนะ เฮ้ย อันนี้แบบดีอะ
โอ๊ยอันนี้อย่าเอามา
เหมือนพญานาคเลย
นั่นแหละ
คืออะไรคะ
ก็พญานาคนั่นแหละ
โอ้พญานาค ฝั่งนั้นเป็นครุฑฝั่งนี้เป็นพญานาค
อืม ใช่
โอ้ แล้วก็อันนี้ โอ้โห
อันนี้
มีดอกด้วยเหรอ
อันนี้ อะไรเขา
สวยจัง
ลินภาษาไทยเขาเอื้นหยัง
ฮะ
ภาษาไทย
ภาษาลาวเลยก็ได้
เออเก็ตลิน
เก็ตลิน
ใช่
ลิน
โอ้ยดูดิมันจะเป็นแบบว่ามีดอกตรงนี้
ลินลิน
ใช่ถ้าถ้าเขามีดอกแล้วก็ร่ำรวยเงินทอง
ขึ้นมา อ๋อ เป็นพืชมงคลเหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ เหมือนเดิม
อันนี้ โอ้โห มีแบบ
มีเยอะเลย
นี่เยอะเลย แล้วก็ออกดอกทุกต้นด้วยนะ
ค่ะ
แต่แสดงว่าร่ำรวยเงินทองทุกต้นเลย
ร่ำรวยมาก
เยี่ยม
<laughs>
ใช่ แล้วก็ โอ้โห
อย่ามาชนของเรานะ
นี่มีอันนี้ด้วย เป็นกิมมิคห้อยเล็กๆ น่ารัก เอาฝั่งนี้ด้วยตึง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 
ถ้ายายเป็นคนปลูกก็จะเจริญไง
อันนี้คือ
ชื่ออะไรอ้วน
ไม่รู้ลืม
เอ้า
ชื่อไม่รู้ลืม อ่า ไม่ใช
ชื่อไม่รู้เลย
่
ลืม
<laughs> หมายถึงลืมไปเลยนะ ชื่อมันโอเค
อืม
แล้วก็ตรงนี้
เห็นไหม
อะไรบ้างวะ
กระจุกกระจิกน่ารักน่ารัก
นะ โอ้ อันนี้
สวยมาก
เป็นแบบขอบสีแดง อันนี้ต้นอะไรชื่ออะไรนะฮะ
ต้นสีชมพู
แสงแสงทอง
แสงทอง
แสงเงินแสงทองก็รวยล้นฟ้าไง
โอ้โห อันนี้แบบขยายได้แบบเต็มที่
เอาไปขยะ
ถ้าจะขยายนะ <laughs> โอ้โห เราเจออะไรด้วยทุกคน ตอนนี้เราเจอ เจอสมบัติแล้ว ตาดาดำ
ต้นเล็กๆที่เหมือนจะตาย
โอ้โห
อืมเหลือต้นเดียว
ต้นเดียวใช่ไหมยายเอาแบ่งไปขายหมดแล้วไง
อันนี้คือ สุดยอดเลยนะครับ
ดูดา
ภูด่างนะครับ
สายไหม สายไหม
ภูด่างสายไหมนะฮะ ไม่ต้องรู้พิกัด ไม่ต้องรู้ว่าเราอยู่ไหน เงียบๆไว้ก็พอ อุ้ย อันนี้ เหมือนเราจะมี ที่เราบอกว่าให้คุณปลูกให้ไง
ไม่ใช่ปลาเข้า
ชื่อว่าอะไรนะคะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาชื่ออะไร แต่เห็นเขาสวยก็เลยเอามาปลูก
อ๋อ สวย
เหมือนใบอะไรนะ
เดี๋ยวหนูไปเอามาให้ที่บ้าน ปลูกให้หนูหน่อย
อันนี้เหรอ
<laughs> ใช่
เอ้า นี่เราไปขอมานะเนี่ย
นี่ แต่ว่าแต่ว่ามันเป็นแบบหลายๆสีอะ หนูว่าไม่รู้ว่า
เนาะ
ไม่รู้อยากเห็น
ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็สิ่งที่มีบ่อน้ำเพื่อความมงคล ปลาหางนกยูง
ตรงกลาง
ตรึง แล้วก็อันนี้
เยอะเลย อันนี้ อันนี้คือบอนม้าลาย
บอนม้าลาย โหใบใหญ่
อืม นี่ก้านของเขาจะลาย
อ๋อ จะเล่นที่ก้านกัน
สวย
ตรึง
สวยงาม
ว้า นี่ กล้วยไม้ไปก่อน
กล้วยไม้ นี่เขาอยู่ได้นานมากนะ
ปิ้ง
กล้วยไม้อันนี้นะเขาออกเดือนกัน เขาออกเดือนกันยา ดูว่าเดือนไหนไม่รู้เดือนไหนเขาจะถึงจะโรยเนี่ยเขาอยู่ได้นานมาก
อ๋อ อืม
อืม
ต้องรดน้ำทุกวันไหมคะเนี่ย
รดทุกวัน
นี่
บางทีก็ลืม
ชื่อ ตัวนี้ อ๋อ เพิ่งขยาย
ค่ะ บัลลังก์เงิน
บัลลังก์เงิน โอ้โห
อันนี้เศรษฐีใหม่
เศรษฐีใหม่ เราจะเป็นเศรษฐีใหม่
อืม
แล้วก็
เราเอาไปให้เธอแล้วอันนึง
เย่ เรากลายเป็นเศรษฐีแล้ว
เอาไปบ้านเอาไปบ้านชายแดนกระถางหนึ่ง เอาไปให้เธอกระถางหนึ่ง
เย่ ขอบคุณครับ
อืม
แล้วก็อันนี้คือ
อันนี้คือกล้วยไม้
กล้วยไม้
กล้วยไม้ที่มันแบบเดียวกัน
อ๋อ แบบที่เป็นดอกเมื่อกี้ใช่ไหมคะ อันนี้ยังไม่เป็นดอก อันนี้ด้วย
อืม
อันนี้หนูอยากรู้อันนี้ ต้นใหญ่
ต้นนี้คือพลับพลึง
ตื้อ
ต้นใหญ่นี่อยู่นานมาก
พับพึงอันนี้เหมือนเป็นยาด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เป็นยาด้วย
ดูแลเรื่องอะไรบ้าง
ดูแลเรื่องฟกช้ำดำเขียว
อืม
อืม
โอเค
ภาษาลาวเรียกว่านชน
หวานส้น
อืม
ดูแลฟกช้ำดำเขียว
สิ่ง สิ่งบ่ดีเข้ามาก็ซนออกไปเลย
อ่า
มันอยู่นานมากเลยนะต้นนี้ตั้งแต่ไอ้ทางเข้าบ้านอยู่ตรงนี้อ่ะ
อืม อืม ก็อ้อมพอดี
หายมากเลย ชึบ ตรงนี้คืออะไรคะ
อันนี้ อันนี้ธูปเศรษฐี
ธูปเศรษฐี
เออ ใบมันคล้ายๆกันกับอะไรช้อนเงินช้อนทอง
อ๋อแต่เหมือนตัว
อืม
ตัวที่มันเป็นออกดอกมาจะเหมือนธูปเลยใช่ไหมคะ
อืม ธูปเขาเลยเรียกธูปเศรษฐี
อ๋อ
อืม
ตัวข้างๆก็จะเป็น
พลูด่าง
พลูด่าง อันนี้ล่ะ
อันนี้ อันนี้สับปะรดสี
สับปะรดสี กินได้ไหมคะ
อืม ไม่ค่ะกินไม่ได้
อ่าเหรอคะ เอาไว้ประดับใช่ไหม
แต่ว่าอันนี้กินได้
อ่า เยี่ยมเลย
ต้นใบย่านาง
ใบย่านางเต็มไปหมด
กินได้
ใช่ แล้วก็ย้อนกลับมาตัวนี้ก็จะเป็น
เรื่องฟ้า
เฟื่องฟ้าดอกกระดาษใช่ไหม โอ้ย อันนี้ต้นใหญ่แล้ว
ปลูกง่ายนะ
ตัวไหน
ไอ้ที่เธอบอกว่านี่นั่นนี่
เหรอ
นี่
เออ เหมือนแบบใบ
อันนี้มันเป็นสนสามสีเหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่ออกสีเยอะเหมือนตัวนั้น
เออ แต่ว่าอันนี้มันเหมือนเป็นขอบ ขอบของมันก็เป็นสีชมพู
อืม ออกสีชมพู
ใช่ มันก็เหมือนแบบสวยนะ ในแบบของมัน ชื่อ
สวยงาม อันนี้เอื้องประดับ
ไหน
ทนแดดทนฝน
อืม
สวย
เป็นดอกด้วย
สวยตลอดกาล สวยงาม
อันนี้ก็เหมือนเป็นต้นปลอมอีกแล้ว
อืม
<laughs> ออก ออกแบบเยอะมาก
ถ้าโดนแดดเยอะๆเนี่ยเขายิ่งสวย
อ๋อ
อันนี้กวนอิมทอง กวนอิมเงิน
ไหนอ่ะ ที่ผ่านมาจะเป็นกวนอิมทองตรงนี้ กวนอิมเงิน
แต่ว่ากวนอิมหยกนะไม่รู้อยู่ไหน
ใช่ ต้นใหญ่นี่ก็คล้ายๆกับต้นตรงนั้น
อันนี้สายสะพายนายพล
สายสะพายนายพล
อืม
โอ้
อันนี้ โป๊ยเซียน
โป๊ยเซียนที่มีทั้งดอก
โป๊ยเซียนสลับสี
ดอกขาวแล้วก็ดอกสี
พอ ออกมาก็จะเป็นสีเหลือง พอแก่แล้วก็จะเป็นสี
อ๋อ
สีชมพู
มันจะแบบว่าสีมันจะต่าง
สลับสี
ต่างกัน ตอนออกมาแรกๆจะเป็นสีนี้
อืม
แล้วก็พอโตไปสักพักก็จะกลายเป็นสีชมพู
อันนี้ผักติ้ว
ว้าว ผักติ้ว อันนี้
อันนี้กุหลาบ
กิน
แต่ว่าสูงมาก
นี่แหละ จะได้แบบไม่มีใครเอื้อมถึง
อืม
<laughs>
สูงมาก
ชึบ เย้
นี่ไงฝั่งนี้เนี่ย
มีอะไรบ้างอันนี้
เตยทอง
เตยทอง
โอ้เข็มอินเดีย
เข็มอินเดีย ว้าว อืม เข็มอินเดีย
นี่เขาจะเป็นดอกตลอดเลยนะ เขาเอาลงดินเนี่ยมันจะเป็นต้นใหญ่เลย
อืม อืม
อันนี้นะ
นี่เพิ่ง เพิ่งกำลังเริ่มต้นเนาะ
อืม อันนี้เพิ่งจะเริ่มต้น
อืม โอเค ปึ๊บ มีอีก สุดท้าย ชมอีกซุ้มหนึ่ง สุดท้าย ตึ้ง
อะไรนะ กุมาร
กุมารเรียกทรัพย์
กุมารเรียกทรัพย์
ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โห เดาถูกเฉย นี่ แล้วก็อันนี้ที่น่าสนใจคือ
เจ้าของนา
ตึง ดูดิ อันนี้คือ
อันนั้น ฤาษี ผสม
ว้าว ฤาษีผสม
อืม
อืม
แต่ว่ากูดมาก
ดูดิ คน คน คนจะปลูกได้อะเนาะ
อืม
แบบล้มละเนระนาดอะไรไป เออ มันก็ขึ้นอะไรเงี้ย เออ อันนี้มันก็คือคุณสมบัติ คุณ คุณพรสวรรค์นะทุกคน เออ ไม่ต้องท้อใจตัวเองปลูก เอ่อ กระบองเพชรยังตายก็ เออ นั่นแหละ มันมีคุณสมบัติ <laughs> แล้วก็อันนี้ โอเค พาชมสวนเท่านี้ เดี๋ยว มีตัวไหนที่มาใหม่ เราจะมาบุกบ้านยายลอนอีกทีหนึ่ง บ๊ายบาย